ช่วงนี้ทีเด็ดนะครับ ก็กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับ เดือนละ 2 ครั้งเรามีนัดกัน กับผมอาจารย์บอลคลิกพลิกชีวิต ครั้งที่แล้วนะครับ อาจารย์ให้เด่น 9 นะครับ อาจารย์ให้เด่น 9 มันก็ยังมา 979 นะครับ เจาะ 2 ตัวนี่ยังไม่ตามเป้า งวดนี้ไม่เป็นไร เศรษฐีตัวจริงที่ฟังอยู่นะครับ ไหนขอเสียงหน่อย ใครจะเป็นเศรษฐี
ฉันน่ะสิ ฉันน่ะสิ
<laughs> นะครับ 1 กุมภาพันธ์วันพฤหัสนี้อาจารย์ให้เด่น 5 นะครับ เจาะเลข 2 ตัวเริ่มด้วยกันนะครับ 0 5 5 1 5 2 และ 5 7 นะครับ ส่วนอีกหนึ่งชุดนะครับ เริ่มตั้งแต่ 0 3 2 1 3 1 และ 9 1 นะครับ จับคู่ให้ทั้งหมด 8 ชุด บนล่างสลับเลขด้วยอย่าลืมนะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านร่ำรวยเป็นเศรษฐีกับผมอาจารย์บอลคลิกพลิกชีวิตครับ